สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ SOMATravel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อนันตราไม้ขาววิลล่านะคะ เรามาพักกันที่นี่นะคะ เป็นเวลา สี่ คืนนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะเหมือนเดิมค่ะ เราตามที่สัญญากันเอาไว้นะคะว่าเราจะพาไปชมบริเวณของโรงแรมอนันตราไม้ขาววิลล่า และก็บริเวณห้องพักนะคะ คือครั้งนี้นะคะเราเราได้อัปเกรดนะคะเป็นวิลล่าลากูนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะความใสไลที่นี่นะคะ ความเป็นส่วนตัวที่นี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวก๊อฟจะพาทุกคนไปดูกับ SOMATravel นะคะ โอเคค่ะ บริเวณทางเข้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นซุ้มนะคะ ที่มีต้นไม้เลยจริงๆนะคะข้างบน นะคะ ตรงนี้ คือเหมือนกับว่าหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวแล้วก็รีแลกซ์มากนะคะ ก็จากถนนนะคะ ตรงหน้าโรงแรมนะคะ เข้ามาปุ๊บก็คือเหมือนกับว่าเราหลุดเข้าไปในอีกอีกหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเหมือนประมาณว่าเข้าไปในเมืองลับแลเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าบริเวณ reception นะคะ แล้วก็บริเวณส่วนต่างๆของโรงแรมเป็นยังไงนะคะ ตามก๊อฟมาค่ะ สวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรมอนันตราไม้ขาววิลล่านะคะอนันตราวิลล่าไม้ขาวนะคะภูเก็ตนะคะ ซึ่งจะอยู่ฝั่งท้ายเกาะของเกาะภูเก็ตเลยนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าฮาเลมของเราเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณอนันตราด้วยนะคะสำหรับการอัปเกรดให้เรานะคะ เพราะว่าเราเป็นลูกค้าของเอ่อ Discovery ในระดับ Black นะคะ ก็เลยได้อัปเกรดกัน เรามาดูกันค่ะว่าวิลล่าลากูนนะคะที่เราได้อัปเกรดเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีความสวยงามแล้วก็เก๋ไก๋แค่ไหนนะคะ คือเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นประตูเหมือนสไตล์ที่เอ่อเป็น local ไทยนะคะ ก็ traditional ไทยเลยนะคะ ก็เข้ามาก็เป็นประตูนะคะ ที่ประตูนะคะมีเป็นรูปของเต่านะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหาดไม้ขาวที่นี่นะคะ โอเคค่ะ เข้ามาค่ะ ตามกันมา นี่นะคะขอต้อนรับสู่ฮาเร็มของเรานะคะ นี่คือลากูนวิลล่านะคะทำไมถึงลากูนวิลล่าเพราะว่าตรงหน้าต่างตรงนู้นนะคะ หน้าต่างตรงนู้นจะเห็นวิวของลากูนก็คือเป็นวิวทะเลสาบนะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะก็จะเจอเลยนะคะกับเตียงอาบแดดค่ะ นี่นะคะเป็นเตียงอาบแดดนะคะ และที่ชอบมากก็คือมีที่นั่งนะคะ มีศาลาที่นั่งพักผ่อนนะคะ outside ตรงนี้นะคะ สามารถมานั่งนะคะ อ่านหนังสือไปนะคะ รับลมเย็นๆ relax นะคะ เป็นแบบว่าเป็นการ relax ที่แบบว่า release your เอ่อคือเขาเรียกว่าอะไรวะเออเก็บ energy นะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะคือชอบมากตรงนี้คือชอบเพราะว่าเป็นเป็นบรรยากาศของข้างนอกนะคะ แล้วก็โอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่แสนงดงามนะคะ คือเลิศมาก คือสระว่ายน้ำใหญ่มาก แล้วก็มีเอ่อเป็นหอยนะคะ เป็นเป็นเป็นตัวหอยนะคะพ่นน้ำออกมานะคะ ที่เก๋ก็คือตรงนี้เลยค่ะ บาร์ค่ะ บาร์คือแบบว่ากรีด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 อาบแสงจันทร์ได้เลยนะคะ ถ้าวันวันไหนพระจันทร์เต็มดวงนะคะ คือมาอาบแสงจันทร์ทำให้ผิวสวยงามนะคะ beautiful like golf นะคะ โอเคค่ะ เข้ามาค่ะ ตามเข้ามา follow me follow me นะคะ to um, ภายในวิลล่าของเรานะคะ ตรงนี้คือเอ่อเป็นร่มนะคะที่เขาว่าที่นี่ก็ฝนตกบ่อยเนาะเป็นเกาะภูเก็ตโอ้ I forget อุ้ยดูสิ card นะคะก็จะเป็นรูปวิลล่าเลยนะคะเลิศมาก เดี๋ยวคืนนี้จะมาแช่น้ำค่ะ ก็เอ่อทาง staff นะคะหรือพนักงานนะคะก็บอกว่าแนะนำให้เอ่อถอดรองเท้านะคะ ถอดรองเท้าข้างในเพราะว่าอาจจะฝนตกที่ชอบมากเลยทุกคน นี่ค่ะ กระโดดลงไปเลยค่ะฟุ๊บลงไปเลยได้เลยนะคะ นี่ กระโดดลงไปได้เลยค่ะ แล้วคืออ่างน้ำคือกรี๊ดมากเลิศมากแม่ โอเคค่ะ มาชมส่วนแรกของของห้องเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนะคะมินิบาร์ค่ะ เนาะก็เดิมๆเนาะไม่ต้องอะไรมากมายนะคะทุกคน เพราะว่าเปิดทางไหนอะโอเค ก็มินิบาร์นะคะเหล้าเล่นะคะ น้ำนะคะ โอเค สวยตู้สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณตู้แช่ไวน์นะคะทุกคน เป็นตู้แช่ไวน์นะคะ เป็น wine corner yeah แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะคะ ตกแต่งแบบ contem ไทยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตู้ข้างเตียงปกติ เตียงที่นี่คือแบบนุ่มมาก แล้วก็มี welcome card นะคะ เป็นชื่อแฟนนะคะ แล้วก็มีเอ่อ gift เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นสบู่นะคะ สบู่เอ่อ coconut นะคะ เป็นสบู่เอ่อมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราต้องเช็คค่ะ เพราะว่าเราเป็น black นะคะ เราสามารถมี local experience เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็ตรงนี้ปลายเตียงนะคะ คือเตียงเลิศมากอ่ะ ชอบตรงนี้ด้วยค่ะ คือ ตรงนี้เป็นที่นั่งแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นเจ้านางสมัยก่อนนะคะ นั่งแบบว่า นั่งดูเอ่อ รับลมนะคะ อ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้นะคะ เลิศมาก แล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็น ผลไม้นะคะ แล้วก็จะมีเขียนคือบรรยายว่าผลไม้ของไทยมีอะไรบ้างนะคะ เป็น Fruits of Thailand นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น gift set อะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ตรงนี้เป็นทีวีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่รีโมทคอนโทรลตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยไม่มีอะไรเป็น decoration เฉยๆนะคะ เป็นเครื่องเครื่องทองเหลืองเนาะ เข้ามาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนบริเวณ walk in closet นะคะ เป็นช่วงห้องแต่งตัว คือดีงามมาก ตรงนี้ก็เป็น laundry bag ชอบ laundry bag ที่นี่มากเลย เพราะว่า เป็นเป็นตะกร้าสานที่แบบเป็นมีความเป็นไทยมากอะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นสองฝั่งเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งผู้ชายฝั่งผู้หญิงเนาะ และก็ตรงนี้ก็เป็นตู้เออเป็นโต๊ะเครื่องแป้งสำหรับผู้หญิงของเราเลยเนาะทุกคน โอเค มาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำคือไฉไลมากทุกคน คือแบบ รับแสงธรรมชาติอะล้างหน้าแล้วก็ตอนเช้าใช่ปะมีสองอ่าง คือเลิศตรงนี้คือสองอ่างเนาะ ตกแต่งแบบสไตล์แบบ คือคือดีงามแล้วแบบขาวสะอาดไปหมดเลยแล้วก็ texture กับกับกับขอบเอ่อกระจกนะคะ แล้วก็เพดานที่เป็นสีดำเนาะเป็นความงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า มีมาสให้นะคะ มีเอ่อมีใยบวบขัดนะคะ แล้วก็มี sanitize นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็โควิดเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเกลือค่ะ เกลือ เดี๋ยวคืนนี้จะลงไปจะลงไปแช่น้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ gift set นะคะ มีหมวกเหมิกอะไรนะคะ ที่เป็นตาของ anantara ทุกคน anantara นะคะ ตรงนี้ก็เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะ ผ้าเช็ดตัวนะคะ ตรงนี้คือก็คือเลิศอ่ะแม่ คือลงไปนะคะ เป็นเจ้านางทางเออเจ้านางทางใต้นะคะ ลงไปแล้วก็แบบว่านอนตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็รับแสงจันทร์นะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะมาเอ่ออาบน้ำเออมาแช่น้ำพูดผิดมาแช่น้ำนะคะ ทุกคน โอเค ตรงนี้ก็ตกแต่งสไตล์คล้องเนาะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง และฝั่งนี้นะคะ ห้องนี้ห้องนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์เนาะไม่ต้องดูอะไรมากก็สุขภัณฑ์นะคะเอาไว้ปุ่มๆนะคะ ปุ่มๆทุกคน คือตรงนี้ก็เลิศอ่ะไปใส่รองเท้าได้นะ นั่งใส่รองเท้าถอดตรงนี้แล้วเข้าทางนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น rain shower นะคะ shower rain shower แล้วก็ ที่ชอบอันนี้มากเลย ชอบแชมพูกับกับกับ shower gel ที่นี่มากหอมมาก หอมจริงๆ เพราะว่า ครั้งก่อนไปพักแบบเมื่อครั้งที่แล้วไปพักเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ไปพักที่อนันตราลายันเนาะหอมจริงๆแล้วที่นี่ก็เหมือนกันคือหอมมาก โอเค ตรงนี้ก็ เป็นประตูนะคะที่ออกไประเบียงแล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็น เออเขาเรียกว่า เอ่ออาบน้ำกลางแสงจันทร์ได้อีกนะคะ แล้วก็ที่หมุนเป็นไอ้นี้ค่ะแก เป็นเต่าตะนุค่ะ เป็นโทโทนะคะ โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูฟึบอ่ะ เปิดไม่ได้ คุณพระ อ่ะ เปิดยังไงวะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่าเอาพัชค่ะ พัชค่ะทุกคน แล้วก็เอาอย่างนี้ นี่ค่ะเลิศมาก เดี๋ยวคืนนี้จะมาอาบ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เดินมา ก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นวิวของลากูนนะคะสงดงามมาก ดูสิคะ เขาบอกว่า มีตัวเงินตัวทองเลยนะคะ ตอนเช้าจะขอชอบมาขอขนมกินนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจ ก็ยังไงก็เดี๋ยวโอเคค่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นๆของโรงแรมนะคะ คืนนี้เราจะไปกินเอ่อร้านอาหารญี่ปุ่น What's what what the name of the, the restaurant?
Treehouse.
Tree House ค่ะ Tree House นะคะทุกคน Tree House อาหารญี่ปุ่นเอ่อสิบคอร์สนะคะ เป็นเมนู สิบ สิบ คอร์สนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คืนนี้คือดีงามมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นของโรงแรมต่อนะคะ แล้วเจอกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปเอ่อห้องอาหารนะคะ ที่ชื่อว่าอู้ที่ชื่อว่าเอ่อ Tree House นะคะ เป็นห้องอาหารเกี่ยวเอ่อเป็นห้องอาหารเอ่อญี่ปุ่นฟิวชั่นนะคะ ที่เป็นคอร์สเมนูนะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมดก็คือ สอง คอร์สนะคะ ก็คือคอร์ส สิบ เมนู แล้วก็คอร์ส สิบห้า เมนูนะคะ แต่ในคืนนี้เราเลือกกันเป็น สิบ เมนูนะคะ แล้วก็ลองดูกันค่ะ เป็นเอ่ออาหารโอมากาเสะนะคะ ที่เป็นฟิวชั่นนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามชมนะคะ เขาบอกว่านะคะรีวิวมาก็คือเป็นห้องอาหารที่ยอดเยี่ยมนะคะ ติดอันดับนะคะ ที่ควรมาลองทานนะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตเลย ก็อยู่ที่อนันตราไม้ขาวนี่เอง เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูว่าหน้าตาอาหารนะคะ ความเอ่อละเมียดละไมของเชฟนะคะ ที่ได้สรรสร้างให้เราทานนะคะ เป็นเป็นคืนพิเศษสุดนะคะ ที่ที่เราจะไปลองกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ ห้องอาหาร Tea House ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณส่วนของเอ่อ สระนะคะที่สามารถคือสระนี้นะคะจะเชื่อมต่อทั้งโรงแรมเลยนะคะของอนันตราไม้ขาวแห่งนี้นะคะแล้วก็เอ่อบริเวณข้างหลังก๊อฟนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อทางเดินแล้วก็ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นเป็นบริเวณของ The Tree นะคะ Restaurant อาหารญี่ปุ่นที่เมื่อวานเราไปกินกันมานะคะแล้วก็ข้างหลังตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณส่วนของ Reception แล้วก็ห้องอาหารเช้านะคะ ชอบคอนเซปต์ของอนันตรามากที่ เอ่อคือทำให้ เหมือนกับว่าเราหลุดออกเข้ามาอีกโลกหนึ่งนะคะอีกเมืองหนึ่งเลยนะคะคือทุกอย่างจะเป็นธรรมชาตินะคะมีต้นไม้เยอะมากแล้วก็รู้สึกว่า feel ที่เข้ามานะคะทำให้เราอะรู้สึก relax นะคะแล้วก็รู้สึกถึงการพักผ่อนนะคะคือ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 การมาโรงแรม resort อย่างเงี้ยคือเป็นการที่แบบว่าเหมือนกับว่าเรามาเอ่อชาร์จแบตเตอรี่นะคะที่ที่เราเหนื่อยล้าจากการทำงานหรือว่ามีปัญหาข้างนอกนะคะพอเข้ามาตรงนี้นะคะรู้สึกว่าสงบนะคะมีความสุขแล้วก็รู้สึก relax มากเลยค่ะก็ ชอบมากสิบ สิบ สิบ ค่ะตรงนี้ก็เป็นบริเวณส่วนของห้องอาหารหน้าหาดนะคะเป็นห้องอาหาร Sea Five South นะคะและก็ตรงบริเวณส่วนนี้นะคะก็จะมีเอ่อร้านอาหารที่เป็นซีฟู้ดก็คือ Sea Five South นะคะแล้วก็เป็น beach bar นะคะแล้วก็เป็น main pool ค่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะก็คือเข้ามาตรงนี้มันจะเป็นสองฝั่งนะคะตรงนี้จะเป็นเอ่อร้านอาหารซีฟู้ดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ beach bar ค่ะและก็ เป็น main pool ตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะเพราะว่าตรง main pool นี้นะคะสามารถที่จะ เป็นเหมือนกับว่าบาร์นั่งดื่มตรงสระน้ำได้เลย แล้วก็มีเตียงตรงกลางสระก็มีนะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นวิวของทะเลนะคะ หาดไม้ขาวตรงนี้ได้นะคะ กลางคืนนะคะ ก็สามารถมานั่งดื่มตรงนี้ได้ก็คือ feel แบบ relax มาก นั่งดื่มตรง ตรงบริเวณตรงนั้นนะคะ ก็ feel relax แบบหนึ่ง ที่นี่คือหาดก็โอเค แต่ว่าบางทีก็เล่นน้ำไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นฝั่งมหาสมุทรของมหาสมุทรอินเดียนะคะ ก็บางครั้งก็อาจจะทำให้เอ่อไม่เอ่อคลื่นแรงนะคะ แล้วก็อาจจะมีมีมีอันตรายได้ แต่ว่าก็ต้องคอยดูค่ะ มันจะมีธงบอกอยู่นะคะ ว่าเป็นธงสีแดงสีเขียวหรือสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามนั้นค่ะ โอเคค่ะ ตรงบริเวณนะคะ ตรงที่นั่งตรงริมทะเลตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงนี้นะคะ ก็จะมีเอ่อเป็นสนามวอลเลย์บอลชายหาดด้วยนะคะ แล้วก็มีเอ่อเตียงอาบแดดนะคะ แล้วก็ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นชายหาดที่ทอดยาวนะคะ ของหาดไม้ขาวนะคะ วิวของผักบุ้งทะเลค่ะ แล้วก็ เอ่อหาดไม้ขาวนะคะ วันนี้เล่นน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่าธงสีแดงนะคะ ก็เขาไม่แนะนำให้เล่นนะคะ เพราะว่าคลื่นแรงเนาะ ก็สามารถเดินเล่นได้นะคะ เพราะว่าหาดไม้ขาวตรงนี้นะคะ เป็นหาดที่ได้ชื่อว่าเป็นหาดที่ยาวที่สุดนะคะ ของจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะ นี่นะคะ ยาวประมาณเกือบเป็นสิบ สิบกิโลเมตรเลยนะคะ ก็ ถือว่าเป็นหาดที่สวยหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาตินะคะ อุทยานแห่งชาติเอ่อเอ่อสิรินาถนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ โอเคค่ะ ค่ะเราจะไป เดินเล่นกันที่บริเวณหน้าหาดนะคะว่าเอ่อหาดไม้ขาวนะคะ จะมีความสวยงามแค่ไหนนะคะ บริเวณเข้ามานะคะหลังจากประตูที่โชว์มาตรงตรงซุ้มนะคะก็จะเป็นบริเวณของ reception ตรงนี้นะคะเป็นเป็นบริเวณที่ต้อนรับลูกค้า area นะคะก็ตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะคะคือเป็นสไตล์ไม้นะคะ contemporary นะคะแล้วก็เป็นหมอนนะคะเป็นสไตล์สีที่สดใสนะคะคือตัดกันอย่างดีเลยนะคะก็แล้วก็บริเวณข้างๆนะคะ reception ก็จะเป็นแอ่งนะคะเป็นสระบัวนะคะที่สามารถเอ่อ สร้างความประทับใจนะคะเป็นภาพแรกนะคะที่เข้ามาในวิลล่านี้นะคะโอเคค่ะส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นก็จะเป็นบริเวณนะคะที่ตรงไปสู่สปานะคะและก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของเอ่อสถานีจักรยานนะคะที่นี่นะคะคือเอ่อทางโรงแรมนะคะแนะนำให้เราใช้จักรยานนะคะเพื่อเอ่อง่ายต่อการที่แบบว่าไปไหนมาไหนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ออกกำลังกายไปด้วยเนาะและก็ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มที่ก๊อฟชอบมากทางเดินที่ก๊อฟชอบมากคือเป็นเป็นทางเดินนะคะเป็นซุ้มไผ่นะคะที่สวยมากเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็โพเอ่อแผนรูปให้ดูนะคะส่วนฝั่งนี้นะคะมาตรงนี้ก็จะเป็นป้าย activity ของวันนี้นะคะว่าเรามีจิเอ่อทางโรงแรมมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่เราก็อยู่ตรงส่วนบริเวณของจิมนะคะหรือ fitness center นะคะก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะคะจนถึงสี่ทุ่มนะคะก็อยู่ข้างล่างของร้านอาหารซีฟู้ดนะคะอยู่บริเวณส่วนของหน้าหาดเลยนะคะอยู่อยู่ชั้นล่างเนาะก็ เราไปดูกันค่ะก็เข้ามานะคะก็เป็นโต๊ะเขาเรียกว่าเอ่อ ball table มา ไม่รู้เหมือนกันนะคะที่เขาเอาไว้เล่นสมัยเด็กๆเคยเล่นนะคะก็เข้าเข้ามานะคะตรงนี้ก็เป็นห้องนะคะไม่ใหญ่มากนะคะก็แต่ว่าคือเอ่อเครื่องทุกอย่างนะคะยังใหม่อยู่เลยนะคะก็ดูแลรักษาดีมากแล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะส่วนบริเวณตรงนี้นะคะก็จะมีนะคะเอ่อผ้าขนหนูไว้ให้นะคะแล้วก็หมวกนะคะไว้ขับจักรยานนะคะที่นี่มีจักรยานภูเขาเนี่ยนะคะที่สามารถจะมายืมได้ด้วยนะคะก็ตรงนี้ก็เป็นบริเวณแล้วก็ตรงนี้เป็นโปรแกรมนะคะว่าภายในเดือนนี้นะคะมีอะไรนะคะว่า มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ส่วนตรงเข้ามาตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณเครื่องต่างๆนะคะทุกคนเครื่องต่างๆ แล้วก็ห้องตรงนี้นะคะสามารถทะลุเข้าไปเป็นห้องชกมวยค่ะทุกคนถ้าใครเล่นมวยนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ไว้ชกมวยนะคะป้อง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 นะคะโอเคค่ะ แล้วก็มีเสื่อโยคงโยคะด้วยเนาะ ก็เลิศมากนะคะแล้วก็ ไม่ใหญ่มากแต่ดูกระทัดรัดแล้วก็มีความเป็นส่วนตัว ทุกคนระหว่างทางไป tennis court นะคะ ก็จะมีแบบว่าสวนคือเขาเรียกว่าแปลงผักสวนครัวเล็ก ๆ ของโรงแรมนะคะ คือทำให้เรารู้ว่าโรงแรมอะใส่ใจนะคะ เกี่ยวกับอาหารที่เสิร์ฟนะคะ คือผักที่นี่ก็ปลูกเองนะคะ ซึ่งมีความคือเป็น bio จริง ๆ นะคะ ทุกคนก็จะมีแปลงผักฉ่อยนะคะ แล้วก็เป็นผักบุ้งจีนนะคะ แล้วก็ส่วนต่างๆนะคะ มีทุกอย่างเลยทุกคนก็นี่นะคะเป็นมิ้นท์นะคะ peppermint แล้วก็ black pepper นะคะ คือพริกไทยดำเนาะตรงนี้ก็เป็นต้นพริกนะคะ แล้วก็มีต้นมะลิแล้วก็ต้นกะเพราด้วยนะคะทุกคนคือประทับใจมากนะคะ คือคือคือเลิศอะรู้รู้สึกว่า เข้าถึงบรรยากาศ local นะคะ ความเป็นไทยได้มากมากเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือรีวิวของเรานะคะ อนันตราไม้ขาววิลล่า ก็ มาอยู่ที่นี่เป็นเวลา สี่ วันนะคะ ก็โชว์เพื่อนๆเรานะคะว่าบริเวณโรงแรมแล้วก็ความเอ่อ relax นะคะของวิลล่าที่นี่เป็นยังไงนะคะ ยังไงก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ในล่างคลิปนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพากันไปเที่ยวที่โรงแรมใหม่ๆต่อไปนะคะ ในทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ คลิปต่อไปเราจะไปกันที่สเปนนะคะ แล้วก็ต่อกันด้วยดูไบแล้วก็อาบูดาบีแล้วก็เป็นเซเชลนะคะ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามชมด้วยนะคะ SOMATravel ถ้าชอบถ้ายังไงก็รบกวนนะคะฝาก follow นะคะ แล้วก็กดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ ให้ช่อง SOMATravel ด้วยนะคะ เพื่อกำลังใจสองคนเรานะคะกลับกลับมาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ